เจมส์
เอาเลยครับผมคนสุดท้าย
อย่างนั้น คชา ผมก็เดินแบบ
กินสีอยู่
ใช่เพราะเรากำลังแบบ
เอาหน้าเดียวด้วย
เต๋า เอาแล้วเฟรมไอ้เจมส์จะเหลือสุดท้ายแล้ว
ไหนก็ได้
เจมบอกว่าอะไรอะไรผมก็หล่อทั้งนั้นน่ะ
เฟรมครับมา
ขอดูหน่อยดิ
แต่เข้ากับเจมส์เลยนะ
ต้องมี meaning
เด็กๆพอดีทีนี้ เพิ่งไอ้นี่กับสีเขาเพราะตอนแรกมันวืบมากแล้วเรารู้สึกว่ามันจะ steal อะไรบางอย่างเนาะไอ้ชุดหนูว่าชุดนี้หนูจะหล่อสวยกันเลยนะ มันไม่ได้ใส่ชุดซ้อมนะลูกจะเป็นชุดสวยเลยลูกเพราะฉะนั้น เดี๋ยววิธีการถือการอะไรก็เดี๋ยว ตอบให้กับคุณอยู่ก่อนละกัน
จินตนาการหน่อยว่าเราชุดเราสวยมาก
ชุดสวยมาก
เด็กๆจำได้ไหมว่าใครร้องอันไหน
ได้
อ่ะใครร้องอันไหนบ้างคุณขอจดเพราะว่า
เอาสิ
จำได้ไหมคะ
ของจอยท่อนสอง
อันแรกร้อง
แรก จอยค่ะถึง
บนทางเดินเนี่ยใคร
ของจอยค่ะ
จอย
อุปสรรค
จอย
เป็นสองข้อเจครับ
เจม
จำของมัน
แล้วใครอีกอ่ะ จำของตัวเองได้ไหมบนทางเดินที่ดูยาวไกลกายยังใจยังคงเดินไปใครร้องอ่ะ
บนทางเดินที่ดูยาวไกลหนูค่ะ
ใส่หน้ากากอย่างเงี้ย
แล้ว
ไปเฟรม
เฟรมใช่ป่ะอาจจะล้มเนาะ
ใช่
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ชา
แต่ถ้ามันไม่ยุบ
ไม่ค่ะอันนี้จอยค่ะ
แค่เดียว
อ้าวคนละท่อนเหรอ
ครับ ร้องอันหลัง
คชา จอย จะไปเป็นดาว
ต้นกับ
พี่ต้นกับพี่เต๋า
ต้นร้องท่อนนี้ครับ ถึงปลายทางกับเป็นคนดังลงแสงไฟ
งั้นอันนี้ก็ของเป็นของเต๋า
ท่อนนี้ของเต๋า อ่ะ
แล้วก็สองคนนี้ของต้น
ต้น
แต่มันต้องแต่งเดี๋ยวมันเห็น
อันหลังสี่อันนี้เป็นของจอยกับ
จอยแพลวอันนี้สองอันหลังเป็นจอยแพลวแต่อันหน้า
เจ
มีต้นมีของต้นอันหนึ่ง
อ้าวอันไหนวะ
เดี๋ยวครับมันจะแบบ
สองร้องสองคน
มันจะเป็นร้องสองคน
อันนี้ข้างหลังเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะจอยกับพี่แพลว
อ่ะ
อันนี้เจมส์กับเฟรมครับ
เนี่ยเหรอ
ครับจะไปเป็นหน้าหรือ
แล้วสองอันหลังอ่ะ
สองอันหลัง
สองอันหลังไม่รู้แต่สองอันแรกเจมส์กับเฟรม
สองอันหลัง
อันนี้เหรออันนี้ด้วยเหรอเจมส์กับ
ต้นเต๋าว่าหรือต้น
ต้นเต๋าคชาสามคนไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
ตกลงไง จำได้เปล่าใครร้องไหน
จำได้แต่เจมส์กับเฟรม
จำได้แค่ว่ามันร้องตรงนี้อีกรอบแต่ว่าจำไม่ได้ว่าท่อนไหน
เต๋าร้องไหนคะ
ร้องตรงนี้ครับสองอันนี้สอง
แล้วไหนอีก
หนึ่งสองแล้วก็มีตรงนี้สองอันครับ
แสดงว่าเต๋ากับต้น
ลายทางแล้วก็ตรงเป็น
น้องสามคนหรือเปล่า
สามคนครับสาม
ต้นคชา
สามคนครับ
เต๋าต้นคชา
แล้วมันก็รวม
โอเคนอกนั้นเหมือนเดิม
ครับ
มา
ไปเดิม
สวยไหมอ่ะ
อ่ะ
หน้ากากสวย
ขัดฉาก
เด็กๆเดินออกมา แบ่งสองฝั่งแบ่งเลยครึ่งครึ่ง 4 3